Selling หรือระดับของนักขายมีผลต่อการที่ลูกค้าจะให้ความร่วมมือกับเราเสมอ นะครับเนาะมาดูเลเวลแรกกันเลเวลแรกผมเรียกว่า transaction selling ครับ transaction แปลว่าอะไรครับเดาๆไม่มีผิดไม่มีถูกลองเดาๆ transaction
การ ข้อมูล
โย โยโย เหมือนแลกเปลี่ยนข้อมูล
แย่
Yeah, เอาไป300แต้มหน่อยโอเค yeah โอเคโยมีไหมมีไหม transaction
แลกเปลี่ยน
มันมีความคันแน่มันจะตอบแล้วมันรู้สึกกัน มีไหมเหมือนพี่เต้แบบเหมือนแบบ
การส่งข้อมูล พวกกระบวนการการส่งข้อมูล
กระบวนการการส่งข้อมูลพี่เต้เอาไป300แต้มด้วยโอเคอย่างนี้แล้วกันเนาะจริงๆแล้วถูกต้องครับถ้าแปลตรงตัวเราเรียกว่าธุรกรรม นะ อ๋อเอา300แต้มโอเคโอเคได้โยโยโยโอเค มันคือธุรกรรมแต่ที่ผมจะให้ดูคืออย่างนี้คือถ้าวันนี้เราเป็นนักขายที่เราโฟกัสแค่การจัดการธุรกรรม เราก็จะมีโอกาสได้ใจลูกค้าน้อยลงโดยธรรมชาติ นะครับอย่างเช่นหรือไม่แน่ใจนะภาษาเราอาจจะเรียกว่าอะไรเป็น inquiry เป็น requirement เช่นขอราคาหน่อย เช็คให้พี่หน่อยส่งเมื่อไหร่ ของจะได้เมื่อไหร่สินค้าอะไรออกมาใหม่บ้าง แล้วเราก็ส่งได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ผมจะบอกว่าเนี่ยคือจุดหนึ่งนะที่จะมีผลเลยนะครับก็คือวันนี้การบริการถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญไหมครับ